Mitsubishi จี เจ ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นการกลับมาครั้งสำคัญของตำนานรถยนต์ออฟโรดจากค่าย Mitsubishi ที่เคยสร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในอดีตรถรุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี และความต้องการด้านสมรรถนะที่หลากหลาย โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่งทนทานและขับเคลื่อนได้ทุกสภาพถนนตามแบบฉบับของ G สายเลือด Mitsubishi ไว้อย่างครบถ้วน เจ ห้า รุ่นใหม่นี้ได้รับการพัฒนาบนพื้นฐานของแนวคิด Modern Heritage of ROADER ซึ่งผสมผสานระหว่างความคลาสสิกในอดีตกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตใด พ่ออย่างลงตัว ภายนอกของ Mitsubishi จี เจ ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด โดดเด่น ด้วยดีไซน์ ทรงกล่องที่แข็งแรง และทรงพลังเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูบึกบึนและสมดุลไฟหน้าเลดทรงกลมคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ G Classic กลับมาอีกครั้งแต่ได้รับการปรับปรุงให้เป็นแบบ Matrix เลดเพื่อให้แสงสว่างคมชัด และมีความหรูหราทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าทรงแนวตั้งแบบ เจ็ด ช่องได้รับแรงบันดาลใจจาก จี เจ Series รุ่นเก่า แต่เพิ่มความสปอร์ตด้วยกรอบโครเมียมดำด้านกันชนหน้า และหลังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่ทนแรงกระแทกสูง พร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเพื่อป้องกันในเส้นทางอัด ออฟโรดจริงด้านข้างของตัวรถมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ รองรับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยาง All Terrain สำหรับการลุยในทุกสภาพถนนหลังคาแบบ modular สามารถถอดได้ทั้งส่วนหน้า และหลังเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบเปิดโล่งในธรรมชาติ ห้องโดยสารภายในของ Mitsubishi จี เจ ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด สะท้อนถึงความหรูหรา และความเป็นรถออฟโรดระดับพรีเมียมวัสดุภายในถูกเลือกใช้ทั้งหนังแท้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูง และวัสดุรีไซเคิลเพื่อความยั่งยืนแผงคอนโซลกลางมีหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว รองรับระบบ Mitsubishi Smart Connect ที่เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างราบรื่นหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน รวมถึงค่ามุมลาดชันมุมเอียง และแรงบิดของแต่ละล้อในโหมดออฟโรดเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางมีระบบทำความร้อนและ ระบายอากาศเบาะหลังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้าน หลังมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ เหมาะกับการเดินทางไกลหรือบรรทุกอุปกรณ์เดินป่า Mitsubishi จี เจ ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดสี่ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร และรุ่นดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ที่ให้แรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังในการลากจูง หรือขับบนเส้นทางหฤโหดนอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Mitsubishi เชี่ยวชาญ โดยระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังรวมกว่า สามร้อย แรงม้า สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลทะ ถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และยังรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ระบบขับเคลื่อนของ เจ ห้า เป็นระบบ Super Select ซี ดับเบิลยู ดี สอง ที่ได้รับการพัฒนาต่อจากเทคโนโลยีใน Pajero และ Triton รุ่นใหม่ล่าสุด ระบบนี้สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้ ห้า รูปแบบได้แก่ สอง เอช ขับ สอง ล้อ สี่ เอช ขับ สี่ ล้อความเร็วสูง สี่ เอช แอล ซี ล็อกเฟืองกลาง ซี แอล แอล ซี เกียร์ต่ำสำหรับออฟโรดหนัก และโหมดออโต้ที่ระบบจะปรับการขับเคลื่อนตามสภาพถนนอัตโนมัติ ระบบล็อกเฟืองท้ายคู่ Front Rear Differential Lock ช่วยเพิ่มการยึดเกาะในสภาพถนนลื่น หรือขรุขระ พร้อมระบบ Crawl Control และ Hill Descent Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ